สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทยได้สายบัวมาเนาะแล้วก็ปลานิลสายบัวปลานิลแล้วก็ มีมะขามเปียก มีพริก มีผักอีตู้นะผักอีตู้แล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิขออนุญาตเตรียมตัวก่อนเนาะอ่า นี่ก็เอาไว้ก่อนอันดับแรกเขาสิมา หักสายบัวก่อนท่านผู้ชมไหม สายบัวนี่ต้องปอกเอาเปลือกออกก่อนนะอ่า บ่ปอกบ่ได้มันสิ ยากเนาะตัดเลยสิยากอืม แกงสายบัว ใส่ปลานิลแซ่บๆเลยนี่เออ แกงแบบ บ้านๆเฮานี่แหละท่านผู้ชมเลยอืม แกงแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะนี่บอก แซ่บๆ เดี๋ยวเฮาเตรียมเครื่องกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาเฮาก็สิมาตั้งเตาเนาะท่านผู้ชมเนาะใส่น้ำตั้งเตา แก๊สเบิดล่ะ
เบิร์ตแล้วเขาทำไมไม่บอก
เออ
ยายป๋องทำไมไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก <coughs> มันผ่อนแล้วน่ะ <coughs>
บอกแล้วสิ แล้วเขาเปิดแก๊สไปด้วยนะเมื่อเช้าเขาบอกว่ายันเที่ยงหรือว่าปิด
เออ เออ เอาให้มันหมดดีๆก่อน หมดแล้วนะแม่
โพส
เอาให้มันหมดก่อน
โทรได้เลย
ไม่สุกล็อกหรอกไม่สุกล็อกนะ
โทรได้เลย โทรได้เลย
ไม่เป็นไรมันนอนตะแคงได้เลย
ไม่บอกโทรได้เลยกว่ามาถึงก็พอดีหมดเชื่อได้
เออ เอาทีนี้เราก็มาตั้งน้ำเนาะเปิดแก๊สตั้งน้ำท่านผู้ชมเออมาลุยกันต่อเนาะ เอออันดับแรกก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปนี่ แกงนั่นแกงนี่แล้วก็มีมะขามเปียกใส่เข้าไปจักหน่อยแก้ข้าวเนาะท่านผู้ชมเนาะ อย่าเอาส้มหลายมันสิมันสิเปรี้ยวเอาเอาใส่เบิดนี้ละใส่เบิดนี้ละนะ บ่เปรี้ยวดอกมะขามมะขามย่ามนี่บ่เปรี้ยวบ่เปรี้ยวนะ <laughs> <laughs> แล้วก็สายบัวใส่เข้าไปนี่นี่สายบัว แกงสายบัวแซ่บๆนี่ผักกาดใส่เข้าไปนี่ แซ่บ อืม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บคือเก้ามื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เดี๋ยวพอมันเดือดเนาะท่านผู้ชมเฮากะสิมา อ่าใส่ปลา ถ้ามันเดือดแล้วก็จะมาใส่ปลาใส่เครื่องปรุงเนาะตอนนี้เฮาต้มผักให้มันเดือดก่อน แกงผักก่อนว่าง่ายๆไปแกงผักก่อนเออ ใช้เวลานานเท่าไหร่คุณตาวิถีไทย เอา ตัวใหญ่ ใช้เวลาประมาณจัก สิบห้านาทีเนาะประมาณจักสิบห้านาทีนี่แหละ แกงผักเดี๋ยวน้ำมันสิออกใส่บัวน้ำสิออกเนาะเอานี่แล้วเราเวลามันเดือดแล้วเราจะมาใส่ปลาเนี่ยมาใส่ปลาสดๆแล้วก็ตบท้ายด้วยผักอีตู่นะแซ่บๆแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงปลาแดกผงชูรสเอาเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยไปเฮ็ดเวียกก่อนแป๊บนึงเนาะ เอาเฮามาเบิ่งความคืบหน้าของแกงเฮามันผักมันสุกแล้วบ่ท่านผู้ชมเบิ่งดูนี่เอ้ยผักสุกคักขนาดท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิมาใส่ปลาเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะน้ำเดือดคักๆแบบนี้ เออเอาปลาใส่เลยคุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่า น้ำเดือดๆแบบนี้ใส่ปลามันจังบ่คาวโบราณเพิ่นว่านะ อ่าใส่ปลามันจังบ่คาว แต่ถ้าน้ำบ่เดือดนะมันสิคาวเออ แซ่บๆคือเก้ามื้อนี้แกงปลานิล แซ่บๆคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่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  แซ่บเก้า กุ๊กคนจีนเขาเวลาเขาใส่ ไอ้ไอ้นี่ยูทูบเบอร์คนจีนเขาเนาะเวลาเขาใส่เขาอย่างอันนี้แล้วเขาสิกวบไว้ได้ กวบเอาฝาที่มันเป็นฝาไม้ฮะนะเออที่มันเป็นไม้เป็นอย่างกวบลง เออให้มันเดือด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 พัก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 อืม คุณตาวิธีไทยก็สิเฮ็ดแบบนั้นล่ะเดี๋ยวนี้กวบไว้จักน้อย นี่เพิ่ม สูตร กุ๊กคนเบิ่งเป็นแสน เออกวบไว้บัดนี้ก็พอกวบไว้จักน้อยแล้วก็ วิดีโอช่วงนี้ก็สิปิดไว้เนาะปิดไว้พอมาเปิดอีกทีก็มันสุกบัดนี้ตอนมารีวิวตอนกินบัดนี้เอ่อตอนกินแต่คุณตาวิธีไทยบ่มีตอนกินเนาะเดี๋ยวให้มันสุกแล้วเฮาจังสิมาเบิ่งอีกเนาะอ่า พอมันเดือดได้สักพักเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งความคืบหน้าเนาะท่านผู้ชมเนาะน่าจะสุกแล้วแหละเพราะว่าปลานี่มันใช้เวลาบ่หึงเนาะปลานี่ใช้เวลาบ่หึงถ้าเฮาแกงเหิงมันสิเปื่อยว่าง่ายๆไปมันสิเปื่อยเอาละมาใส่เครื่องปรุงกันเลยท่านผู้ชมเอ้ยปลาแดกเฮาคือเก่านี่แหละแซ่บๆนัวๆปลาแดกอีสานบ้านเฮานี่แกงอย่างนี่มันต้องมีปลาแดกมันจังแซ่บใส่สองซ้อนก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะใส่สองซ้อนก่อนมันสิมันสิเค็มอืมที่จริงนี่เขาบอกว่าแกงสายบัวนี่อย่าเห็ดเค็มนะมันเค็มมันสิเข้าเนื้อไปในสายบัวอันนี้อันนี้ผงชูรสผงชูรสก็ตามใจชอบเนาะท่านผู้ชมอย่าใส่หลายใส่จักน้อยพอให้มันมีความนัวว่าเออนี่คือผงชูรสแกงสายบัวพ่ออันอันพ่อแม่เฮาสมัยตะกี้เพิ่นบอกว่าอย่าเห็ดเค็มหลายมันสิมันสิกินบ่ได้สายบัวเพราะว่าไอ้ตัวสายบัวนี่มันสิไปดูดความเค็มเออสิดูดความเค็มของปลาแดกของเกลือเข้าไปอยู่ในอยู่ในโตของสายบัวเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็เลยว่าโอ้บ่ต้องใส่ดอกอืมบ่ต้องใส่หลายว่าง่ายๆไปบ่ต้องใส่หลายอ่าเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยขออนุญาตซิมกันเด้อนี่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 ขออนุญาตซิมหลังไมค์อยากอ่อนเค็มจักหน่อยท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิใส่เกลือจักหน่อยเกลือก็เฮ็ดแบบนี้ได้เกลือก็เฮ็ดเอ่อย่อนๆเอามือเอามือแบบงอๆแบบนี้ได้เออโหยใส่นะ <laughs> เห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านเห็ดมืองอๆขึ้นได้เวลาโหยเครื่องปรุงใส่เออเอาใส่ลายพยายามมันเค็มโอเคนะคุณผู้ชมเอ้ยต่อไปก็สิใส่อันนี้ผักอีตู่บ่ว่าสิเป็นแกงปูแกงปลาแกงเป็ดแกงไก่เนาะมีผักอีตู่ได้เออปิดท้ายรายการคุณตาวิถีไทยเห็นว่าเออแกงครั้งนี้นี่น่าจะถูกปากนะเพิ่นว่าเออน่าจะถูกปากเลยถูกปากแน่นอนท่านผู้ชมปิดปิดพอแล้วสิเปื่อยปลาเฮาสิเปื่อยอืมก็มาถึงขั้นตอนการตักรีวิวแซ่บๆคือเก๊าคุณตาวิถีไทยอืมเฮ้ยอันนี้ก็เอาออกอันนี้หัวจะไข่นี่หัวเอาหัวจะไข่เอาออกคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีแซ่บๆคือเก๊ามือนี่นะเออ แกงสายบัว ปลาปลานิลแกงสายบัว แซ่บๆคุณตาวิถีไทยเอ้ยว่าซั่นเอานี่มามามากินข้าวแลงนำกันครับท่านผู้ชม